เผาศพของคนทุกชั้นวรรณะจะเป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์เป็นแพทย์เป็นสูตรมาอาบน้ำตรงนี้เขาเรียกว่าท่าหาริจันทร์ นะช่วงนี้เป็นช่วงที่ คนยัง ประกอบพิธีถ้าเรามากลางคืนเนี่ยพวกเรือเขาจะวิ่งเต็มมาแม่น้ำคงคา เมืองพาราณสีอยู่ทางทิศตะวันตกของ อยู่ทางทิศตะวันตกแล้วก็เรียกว่าเป็นที่อยู่อาศัยของพวก คนมาไหว้พระ พวกเศรษฐีพวกมหาราชทั้งหลายเขาก็มาสร้างตึก เพื่อ รอความตายนะเขาเรียกว่ามรณะโฮเทลขึ้นมาเสร็จแล้วก็ พวกเศรษฐีมหาราชทั้งหลายเวลาป่วยไข้ไม่สบายอายุมากแล้วเขาก็จะนอนเอาน้ำคงคาให้ไหลผ่านรอยเท้า ว่าคนที่เอา น้ำมาอาบมาสงร่างกายแล้วตายแล้วจะไปเกิดบนสวรรค์ เพราะฉะนั้นประเพณีการอาบน้ำล้างบาปก็เกิดที่ประเทศอินเดีย ฝั่งตะวันตกก็เรียกฝั่งสวรรค์เต็มไปด้วยผู้คน ฝั่งตะวันออกพอน้ำมันตีโค้งไปทรายก็ไปเกาะฝั่งโน้นทางทิศออกฝั่งทิศตะวันออกเขาเรียกว่าฝั่งกะลีแบงก์ก็หมายว่าฝั่งนรก ไม่มีประชาชนคนที่อาศัย นี่เราก็มาดูวัฒนธรรมประเพณีอ้าวถ้าเราถามว่าคนมาอาบน้ำล้างบาปเนี่ยเป็นบุญหรือเป็นบาป
บุญ
เป็นบุญนะ เพราะถ้าเรียนอภิธรรมก็เรียกว่าศรัทธามีสองแบบศรัทธาประกอบด้วยปัญญา กับศรัทธาไม่ประกอบด้วยปัญญาความเชื่อถือความศักดิ์สิทธิ์เมื่ออาบน้ำแล้วว่า ตนสิ่งที่ตนทำว่ามันจะเป็นบุญ เหมือนคนกินเจใช่ไหมคนกินเจเนี่ยถือว่าเป็นบุญเชื่อไหมเชื่อว่าเป็นบุญกินแล้วเป็นไงสบายใจนะเป็นกุศลแต่เป็นกุศลที่ขาด ปัญญานะถ้าอาบน้ำล้างบาปได้เหมือนสุนทรีพราหมณ์ชวนพระพุทธเจ้ามาอาบน้ำ ถ้า บอกพระพุทธเจ้าถามสุนทรีพราหมณ์บอกว่าพราหมณ์การอาบน้ำล้างบาปบาปที่มีจะหลุดลอยไปกับสายธารของพระเจ้าใช่ไหมบอกว่าใช่ ถ้าน้ำมันอาบล้างได้บาปได้แล้วน้ำมันก็ต้องล้างบุญด้วย พราหมณ์ฟังพระพุทธเจ้าเกิดศรัทธา พระพุทธเจ้าบอกว่าในธรรมวินัยของเราตถาคตนี้ก็มี การอาบน้ำล้างบาปเหมือนกัน พราหมณ์สนใจเอ๊ะในศาสนาว่ามีอาบน้ำล้างบาปด้วยมีแต่อาบด้วยอริยมรรคมีองค์แปด ด้วยศีลสมาธิปัญญาเพราะกิเลสมันไม่ได้อยู่ที่น้ำกิเลสไม่ใช่ขี้ใครถ้าพราหมณ์ถ้าอาบน้ำล้างบาปท่านยังมีบุญน้อยเพราะว่าท่านมาอาบตอนเช้าตอนเย็นแต่ ปลา ตุ้งหอยปูปลาอยู่น้ำมันแช่อยู่น้ำต้องไปสวรรค์ก่อนนี่คือเหตุผล พราหมณ์ฟังพระสุนทรีพราหมณ์ฟังพระพุทธเจ้าเสร็จบรรลุธรรม บรรลุธรรมก็คือเข้าใจเดี๋ยวเราจะได้ทำการพิธีการบูชารอยไปบูชารอยพระบาทแล้วก็บูชาพระบรมธาตุครั้งหนึ่งกษัตริย์เชษชิง กษัตริย์เชษชิงเนี่ยได้ มา ขุดค้นที่ธรรมเมฆสถูปไปเจอพระอบของพระพุทธเจ้าว่าโอ๊ยพระพุทธเจ้าสมณะสักยโคดมเนี่ย ไม่ไปเกิดไปผุดไปเกิดมานอนอยู่ ในพระอบนี้นานเลยเอาพระธาตุมาลอยที่แม่น้ำคงคาเพราะฉะนั้นที่เราบูชาเนี่ยมีเหตุผล ว่าเรานึกถึงบูชาพระพุทธเจ้า ว่า กษัตริย์เชษชิงท่านเอาพระบรมธาตุมาลอยที่แม่น้ำคงคาเพราะฉะนั้นเราต้องบูชาพระธาตุที่คงคาด้วยและไปบูชาที่รอยพระบาทที่ฝั่งแม่น้ำนำมาฐานาทีเอาละตอนนี้เราจะจุดกระทงบูชานะ จุดกระทงบูชา โอ้ จับบูชาไว้จะได้พานำบูชานะ บูชาจับไว้ นี่เห็นไหมแล้วก็ถ่ายเอากระทงที่เราบูชาด้วย บูชารอยพระบาทที่ฝั่งแม่น้ำนำมาทานทีแล้วก็บูชาพระบรมธาตุที่กษัตริย์เชษชิงได้เอาพระธาตุมารอยที่ฝั่งคงคาเพราะฉะนั้นในแม่น้ำคงคาที่ เรามารอยกระทงเพื่อบูชาเนี่ยเป็นการบูชาพระบรมธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะ อันนี้ก็เล่าให้ฟัง ตอนนี้จุดเดี๋ยวเราจะได้กล่าวคำบูชากัน ถ้าเรามานี่ก็ท่าที่เราลงเขาเรียกว่าท่าอัศวเมธเป็นท่าที่พระเจ้าบูชาม้า10 ตัวอัศ มาจากคำว่าดะสะ ดะสะก็แปลว่า10อ่านไว้ก่อนอัศ อัศวเมธะ ท่าที่บูชาม้า10 ตัวของพระเจ้า ท่าราเชนปราสาทด็อกเตอร์ราเชนปราสาทและท่าหาริจันเป็นท่าเผาศพของคนไม่เลือกชั้นวรรณะ แต่ท่าหาริจันถ้าเปรียบเทียบประเทศไทยเป็นท่าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเขาเรียกมณิกนิกาคาตพระเจ้าได้มาอาบน้ำต่างหูของพระเจ้ามณิกนิกาเนี่ย ต่างหูของพระเจ้าหลุดลงตรงนั้น เลยท่านั้นศักดิ์สิทธิ์ที่สุดไฟ 4,000 ปี 5,000 ปี ที่อยู่ในเจดีย์นะไม่เคยดับเลย แล้วเป็นท่าเผาศพถ้าเปรียบเทียบศพประเทศไทยก็เหมือนพระเทพศิริน คนที่จะไปเผาเนี่ยอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าครึ่งล้าน เขาเรียกว่าท่าเจ้า เจ้าบูชา เสร็จเรียบร้อยเราทำการทรงจึงตั้งนะโมสามจบนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
ปุพพมาลานิ
ปุพพมาลานิ
พระพุทธสารีริกธาตุ
พุทธสารีริกธาตุ
นัมมะทาตีเล
นัมมทาติเร
ปาทวรัง
ปาทวรัง
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
ประทีปดอกไม้
ประทีปดอกไม้
มาลา
มาลา
เพื่อสักการะ
เพื่อสักการะ
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ที่แม่น้ำคงคา
ที่แม่น้ำคงคา
และรอยพระบาท
และรอยพระบาท
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่ฝั่งแม่น้ำ
ที่ฝั่งแม่น้ำ
นัมมทานที
นัมมทานที
ด้วยอานุภาพ
ด้วยอานุภาพ
แห่งการบูชานี้
แห่งการบูชานี้
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่ออานิสงส์ใหญ่
เพื่ออานิสงส์ใหญ่
คือการบรรลุ
คือการบรรลุ
มนุษย์สมบัติ
มนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
เป็นปัจจัยเพื่อความพ้นทุกข์
เป็นปัจจัยเพื่อความพ้นทุกข์
คือมรรคผลนิพพาน
คือมรรคผลนิพพาน
ในอนาคตการอันใกล้นี้เถิด
ในอนาคตการอันใกล้นี้เถิ
สา
ด
ธุอ้าวไปข้างๆแล้วก็ปล่อยกระทงลงไปนะ ข้างไหนก็ได้ ข้างไหนก็ได้
ระวังโทรศัพท์ด้วยนะ
อย่าให้หล่นนะ เวลาปล่อยก็ทำท่าตรงๆแล้วก็โยนลงไปให้ตรงเป๊ะปั๊บสาธุเห็นไหมไปแล้ว โยนให้ตรงๆโยนไปเลย โยนไปเลยเห็นไหม โยน ปุ๊บ ได้ ได้แล้ว